ชายก่อนเลยนะครับ
เริ่มที่ผมนะโอเค
ในฐานะประธานคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทย
ครับ
เอาเป็นไงบ้างครับกับงานนี้ในการจัด
ก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ครับที่เราจะสนับสนุนกลุ่มงานซีรีส์ Boy Love Girl Love หรือ Sapphic ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญมากๆคือทำอย่างไรที่จะให้ทุกๆคนมีการกระตุ้นให้พัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นนะครับให้กำลังใจคนที่ต้องทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะแบกความคาดหวังของประเทศไทยนะครับแล้ว ก็สร้างชื่อเสียงและรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมาครับก็อยากให้มีงานเฉพาะเจาะจงที่สามารถที่จะทำให้พวกเขา ได้รับกำลังใจเหล่านี้และเป็นการโปรโมทเป็นหนึ่งในเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์งานต่างๆที่ดีมากๆต่อสาธารณชนครับผม
ปกติคอนเทนต์ในประเทศไทยมันก็มีหลากหลายที่ส่งออกไปแต่ทำไม
ครับ
คนไทยถึงว่าคอนเทนต์วายเนี่ยมันจะเป็นจะต้องถูกการเข้ามาดูแลอะไร
จริงๆ มีของงานอื่นๆด้วยนะครับเป็นหนึ่งในอย่างที่บอกครับเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นยุทธศาสตร์เดียว
อ่าฮะ
นะดังนั้นเราก็จะมีงานอื่นๆที่เป็นของภาพยนตร์เองของซีรีส์เองของงานอิสระหนังทดลองมีทุกแบบครับแล้วก็แต่หนึ่งในนั้นที่ เรามีความเขาเรียกว่า unique หรือมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆคืองานที่เกี่ยวข้องกับ Boy Love Girl Love และ Sapphic นะฮะตรงนี้สิ่งที่สำคัญมากคือทำอย่างไรที่เมื่อคนทั้งโลกสนใจในจุดนี้แล้วเราจะใช้คลื่นตรงนี้ในการต่อยอดและพัฒนาให้อุตสาหกรรมนี้แข็งแรงและสามารถที่จะเป็นหนึ่งในผู้นำด้านนี้ในทั้งโลกได้ครับ
ก็เลยจัดมอบรางวัลให้
ใช่เป็นต้องใช้คำว่าผมไม่ได้เป็นผู้จัดแต่ผมเป็นผู้สนับสนุนผู้จัดก็คือสมาคมสนับสนุนวายไทยครับผม
งั้นต้องมาทางพี่เป๊ปเลยครับสมาคมครับสมาคมเล็งเห็นอะไรครับถึง
ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเรามีเบื้องหน้าแล้วนะครับ
มอบรางวัลนี้
น้องๆศิลปินไทยที่โด่งดังไม่ว่าจะเป็น BL หรือ GL ก็ตามเนี่ยที่ไปโด่งดังหลาย ๆ ประเทศเนี่ย มีเบื้องหลังหมดเบื้องหลังคือฝ่ายผลิตฝ่ายองค์กรต่างๆที่คอย support ถ้าไม่มีกลุ่มนักเขียนไม่มีกลุ่มผู้กำกับพวกนี้ ก็จะไม่มีน้องๆมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เราทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อประเทศไทยนะครับ วัฒนธรรมไทยได้ไปสู่ชาวโลกต่างประเทศอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นการไหว้หรืออาหารไทยทุกอย่างที่น้องๆหยิบจับเนี่ยแฟนคลับน่ารักมากก็ซื้อตามเดี๋ยวนี้ยาดมยาหม่องก็ไปไกลแล้วนะครับ <laughs> แม้กระทั่งอาหารไทย มาม่าต้มยำอะไรนี่พอเราคือเรานักแสดงเนี่ยพอไปต่างประเทศเนี่ย ทานอาหารฝรั่งบ่อยๆก็เบื่อเราก็จะมีของพวกนี้อยู่ตัวพอเราไปทานหรือโพสต์ลงเนี่ยแฟนคลับต่างชาตินี่จะถามหมดมันคืออะไรอะไรเงี้ยอายุก็ไปลองซื้อลองดูซีมีที่อยู่ตรงนี้มันก็เป็นการโปรโมทอาหารไทยไปโดยปริยายนะครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าการสมาคมก็จัดมอบรางวัลนี้ขึ้นมา
ใช่แต่มอบรางวัลนี้เพื่อให้ความสำคัญกับคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
อืม
เรามองข้ามไม่ได้เราต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กและไปด้วยกันแล้วเราก็มีมองข้ามไม่ได้เหมือนกันคนที่สำคัญทั้งสองท่านผู้ใหญ่ใจดีนี่ที่ support เป็นกำลังให้เราอันนี้ support เรื่องปัจจัยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้ไปถึงจุดเป้าหมายครับ
ในฐานะนายกสมาคมคอนเทนต์วาย คอนเทนต์วายในบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
คอนเทนต์วายตอนนี้ในบ้านเราเยอะนะครับเยอะมากแล้วก็บางทีอย่างที่ผมบอกไปว่า ทุกท่านอาจจะไม่ได้ดูทุกเรื่องแต่เชื่อไหมว่าเราไปต่างประเทศเนี่ย เราขายได้ 80-90% ต่างชาติอาจจะได้เห็นมากกว่าเราด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
นะแล้วตอนนี้โดยเฉพาะ GL มาแรงมากครับ GL ตอนนี้ยังผู้ผลิตยังไม่มากเท่าไหร่เพราะฉะนั้น GL ผลิตมาเท่าไหร่คนก็จะซื้อเหมือนที่ไปฮ่องกงใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
โอ้โห ซีรีส์บูธของซีรีส์วายนี่โอ้โหขายดีมากบูธแตกจริงๆ
แตก
ครับ
ครับ
แสดงคอนเทนต์นี้ในต่างประเทศคือส่งออกได้อย่างดีมาก
ส่งออกได้อย่างดีครับใช่ครับเพราะอย่างว่าสมาคมก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวเรื่อง
ดีมากครับ
production แต่ production ไทยส่วนมากแล้วไม่ค่อยมีปัญหาดีอยู่แล้วแต่บางท่านอาจจะมือใหม่หน่อยก็จะมาปรึกษาเราแล้วก็ปรึกษา
ก็เลยมีการส่งเสริมเรื่องมาตรฐานที่จะต้อง
ใช่แล้วเรื่องมาตรฐานใช่ครับ
ปีนี้มีกระทรวงวัฒนธรรมเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ใช่ค่ะ
ทาง
โดยรัฐบาลอะนะคะโดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะเราก็คือเป็นหน่วยงานหลักที่ขับเคลื่อนทางด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีแล้วก็แอนิเมชันอยู่แล้วนะคะก็พูดง่ายๆว่าเราสนับสนุนส่งเสริมแทบจะทุกมิติส่วนงานประกาศรางวัลเทศกาลในประเทศนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมี
อืม
ของทางด้านอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตภาพยนตร์อะไรอย่างนี้นะคะที่เรียกว่า OFOS นะคะแล้วก็ยังมี จัดงานเทศกาลส่งเสริมที่จะไปงานเทศกาลในต่างประเทศนะคะอย่างที่เห็นว่าที่เทศกาลเมืองคานเราก็จะมีภาพยนตร์อย่างเช่นเรื่องผีใช้ได้ค่ะที่เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ไปฉายแล้วก็ได้รางวัล
อืม ที่ได้รางวัล อืม
ตรงนี้นะคะแล้วก็อย่างเรื่องหลานม่าอย่างเงี้ยกระทรวงวัฒนธรรมเราก็คือสนับสนุนให้เข้า เป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนงบประมาณนะคะจนเข้าสู่ shortlist 15 เรื่องสุดท้ายของ ออสการ์นะคะแล้วก็คือจะเห็นว่าประเทศ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเราพยายามขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์ให้ไป มีการพัฒนามากขึ้นนะคะ
มีหนึ่งรางวัลที่กระทรวงวัฒนธรรมมอบให้โดยตรง
อืม
อันนี้ต้องถ
ในเวทีนี้
<chuckles> ใช่ครับ
ามทางผู้จัดว่ามันมีทางด้านวัฒนธรรม
ใช่ได้ใช่
นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เราก็สามารถเอาคอนเทนต์ต่างๆเข้าไปใส่ ในละครซีรีส์ได้ทั้งหมดนะคะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแต่งกายดนตรีเพลงศิลปะการแสดงทุกอย่างค่ะตอนนี้
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ อืม
ก็ทำ
เพื่อแคนดิเดตที่ประกาศมาวันนี้ครับผ่านการคัดเลือกยังไงขั้นตอนในการ
ผ่านการเลือกคือทางสมาคมจะคัดเลือก ประมาณหนึ่งก้อนใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ส่งให้สมาชิกที่อยู่ใน สมาคมประมาณ 67 บริษัท 69 ให้โหวตกันเองทีเดียวแต่มีข้อแม้ห้ามโหวตให้ตัวเอง
ครับ
ที่ได้มันตามตรงตามใจไหมฮะ
ก็ภูมิใจครับ
แคนดิเดตทั้งทุกรางวัล
ก็ผมว่ามันก็หลากหลายดีไม่ค่อยเหมือนของที่อื่นนะผมว่าอันนี้ก็เป็นการที่ว่า
อืม
เพราะคนที่โหวตมาเป็นผู้ที่อยู่ในวงการนี้หมด นะครับนอกจากโอเคจะเป็นคู่จิ้นหรือ คู่วายอะไรเงี้ยอันนี้ก็ให้ประชาชนโหวตไปและอย่างหนึ่งโหวตคราวนี้เนี่ยจะโหวตคู่จิ้นก็ตามหรือ เราไม่มีการเก็บเงิน
อืม
นะครับโหวตฟรีได้ตลอดเวลา
ทีนี้ถ้าหลายคนเป็นห่วงว่าเวลาตอนโหวตระบบรองรับไหวไหมฮะ
โอ้เนาะ <laughs> ไหวสิครับต้องไหวนะครับแฟนคลับเยอะมากทั้งต่างประเทศก็โหวตได้ครับต่างประเทศก็โหวตได้
เปิดโอกาสให้โหวตฟรีเลย
ใช่ฟรีครับ
จะเริ่มโหวตตอนไหนยังไงครับพี่การ
วันนี้เลยครับเริ่มแต่วันนี้ใช่ครับเดี๋ยวจะเริ่มแต่วันนี้เลยครับ
มันเริ่มจากวันนี้เลย จนถึงวันที่
จนถึงวันที่จะประกาศรางวัล
เป็นวันสุดท้ายการโหวต
ใช่ครับเป็นวันใช่ครับ
งั้น จะฝากทีแล้วกันนะครับสำหรับงานนี้
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์อย่างที่บอกครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะให้การสนับสนุนนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ทุกคู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ คนทำงานนะครับ คนทำงานในประเทศไทยเก่งมากนะครับ แล้วก็แบกรับความคาดหวังของประเทศไทยในการที่จะนำคอนเทนต์ไทย เรื่องราวไทยๆนะครับ เรื่องสนุกๆนะครับ แล้วก็บุคลากรดีๆครับไปสู่ เวทีโลกนะครับ ผมงานนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับ งาน Thailand Y Content Awards นะฮะ 2025 ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านติดตามกันนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะ